สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระ ยุคปีสองหกนะครับ <coughs> พระยุคปีสองหกเนี่ยก็จะ หลักๆเลยเนี่ยที่เด่นๆเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของ พระปียุคปีสองหกเนี่ยก็คือ จะผสมอธิธาตุหรือว่าอังคารธาตุของคุณแม่บุญเรือนด้วยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็น พระพุทโธนะครับหรือ ชื่อเรียกว่าพระพุทโธหลังยัน พิมพ์ใหญ่ ฐานสอใหญ่ คือจะมีสองพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นไหล่จุดด้วยนะครับ ไหล่จุดสอใหญ่ สอในที่นี้ก็คือสอเสือเนี่ยนะครับ สอเสือใหญ่ แล้วจะมีอีกพิมพ์หนึ่งก็คือสอเสือเล็กนะครับ แต่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ สอเสือใหญ่ นะครับ องค์นี้จะเห็นอธิธาตุของคุณแม่เนี่ยเยอะมากนะครับ ทั่วองค์เลย ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่ก็เห็นชัดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับ บางองค์ก็จะเห็นจะขึ้นน้อย บางองค์ก็จะขึ้นเยอะนะครับ แต่องค์นี้ ขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็เห็นเด่นชัดมากนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สอใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่สอเสือใหญ่นะครับ นี่นะครับ ยิ่งซูมยิ่งเห็นนะครับ คือถ้าใครเนี่ย ศรัทธาหลวงปู่สังวาลด้วย แล้วก็ศรัทธาคุณแม่คุณแม่บุญเรือนด้วยเนี่ย พระยุคปีสองหกเนี่ยเหมาะมากนะครับ เหมาะมาก ก็คือหลวงปู่สุวรรณเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้อธิธาตุอังคารธาตุของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยมาเยอะ ก็ เลยนำมาผสมนะครับ ในยุคปีสองหกนี้ด้วยนะครับ นี่ ยิ่งขึ้นเยอะยิ่งสวยงามนะครับ ยิ่งราคาแพงนะครับ ต่อไปน่าจะเล่นหากันลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ เนื้อ จะดูเนื้อเลยครับ ดูอัฐิธาตุนะอัฐิธาตุขึ้นเยอะก็จะยิ่ง ยิ่งดีนะครับ ยิ่งยิ่งสวย ยิ่งสวย นี่เป็นก้อนเลยนะครับ เป็นก้อนนะครับ เพราะว่าเราสังเกตนะ รอยรอยคูดของเนื้อนะครับ รอยที่เขาปาดนะ คูดลงมาเนี่ย เนี่ยนะครับ รอยคูดตามอัฐิลงมาเนี่ย ถ้าไม่ไม่แข็งหรือว่าอะไรจะไม่มีรอยคูดแบบนี้นะครับ เนี่ย คูดยาวลงมาเลย เห็นไหม เวลาเขาปาดเนื้อออกนะครับ ปาดออกอัฐิตอนแรกก็จะอยู่ตรงนี้ เวลาเขาปาดก็จะคูดมาอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราก็จะรู้ทิศทางของการปาดก็แสดงว่าเขาปาดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเราปาดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน รอยอัฐินี้ก็จะอยู่ข้างบน และรอยคูดก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เช่าพระมีพระไว้ก็ต้องสังเกตนะครับ รุ่นนี้มีเก๊นะครับ มีเก๊เพิ่งไปเจอมาเมื่อวันอังคารที่เองนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะบอกว่ามีพระ มีเนื้อดินดิบมีจริงๆนะครับ แต่ว่าต้องดูให้เป็นก่อน ต้องดูเนื้อดินดิบให้เป็นก่อนนะครับ ตระกูลปีสองหกเนี่ยน่าจะมีเก๊เกือบทุกพิมพ์เลย พิมพ์เล็กก็มี พิมพ์กลางก็มี พิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับ เนื้อดำก็มี เนื้อสีขาวก็มี อันนี้คือหมายถึงว่ามีเก๊ออกมานะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเช่าหาก็ดูแล้วก็ ศึกษากันด้วยนะครับ ศึกษากันด้วย มีเก๊นะครับ มีเก๊ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ